เรียนถึงจุฬาคนแถวบ้านคุณเรียนจบสูงทำไมคุณไม่ไปทำงานดีๆทำไมจบถึงจุฬาเลยลูกเขาแบบจบแค่มหาลัยได้งานทำดีกว่านี้อีกเราไม่ได้ไปโกรธแค้นเขาเราตัดสินคนคุณรู้ความคิดผมหรือยังคุณมาดูถูกผมแล้ว ก็รอดูดีกว่าชีวิตมันจะเป็นยังไงผมก็ไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงกับเขามากทุกอย่างมันพิสูจน์ด้วยการกระทำไม่อายกับการเป็นพ่อค้ายืนขายอยู่ทุกวันใครพูดอะไรผมก็ไม่สนใจ ตั้งแต่รุ่นอาม่าประมาณ60กว่าปีตั้งแต่เกิดเลยครับก็คือเราก็ใกล้ชิดมาโดยตลอดเพราะว่าเราอยู่ที่นี่ก่อนจะไปเรียนกรุงเทพรุ่นอาม่าขายได้ประมาณ 5,000 เริ่มจากถุงละ10 บาทใส่ไข่12 บาทไปอยู่กรุงเทพยาวตั้งแต่ม.4 จนถึงจบมหาลัยเริ่มจากไปเรียนที่เตรียมอุดมพัฒนาการนนทบุรีมหาลัยผมก็ไปสอบติดจุฬาคณะครุศาสตร์ผมก็เคยพูดกับเพื่อนผมในกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยบัวลอยสามารถส่งกูเรียนจบทำให้กูมีนู่นมีนี่ ก็มีคาดหวังครับก็เกือบทางบ้านความหวังว่าจบจุฬามาครุมาจะได้งานมั่นคงอย่างเช่นรับราชการจบปุ๊บก็ได้งานเป็นเทรนเนอร์ที่กรุงเทพต่อเลยก็อยู่กรุงเทพยาวเป็นเทรนเนอร์ก็ทำตั้งแต่จบก็ประมาณปีครึ่งเดือนหนึ่งก็มี 30,000 ช่วงไม่ค่อยดีด้วยที่ไปเจอเจ้านายไม่ค่อยดีเช่นในการ train ลูกค้าเราก็จะมีความรู้ของเราในแบบที่เราเรียนมาแต่เขาก็จะมีความเชื่อมั่นในแบบที่เขาเรียนมาเหมือนกันเขาก็จะมาแบบมาขัดขวางมายุ่งซึ่งมันควรจะปล่อยเพราะว่าเขาเป็นลูก train ของผม ด้วยวัยของคุณพ่อคุณแม่ที่ก็เริ่มมากขึ้นทุกวันเขาก็เริ่มแบบธุรกิจอันนี้มันโอเคนะมันดีนะอยากให้มีคนมาทำต่อนะคุยกันมาสักพักแล้วเขาก็ลองให้คิดก่อนจุดเปลี่ยนมันมีโควิดปุ๊บงานเทรนเนอร์ที่กรุงเทพก็ปิดหมดเลยครับใจก็คิดไว้แล้วว่าอยากออกมาเพราะลึกๆก็คือไม่ได้อยากเป็นแบบลูกจ้างไปตลอดชีวิตเราก็อยากจะออกมาเป็นนายตัวเอง เราก็มีแผนอยู่ในหัวแล้วว่ากลับมาพัฒนาตรงนี้ไงจะมันเริ่มยังไงความคิดมันต้องใช้ทันทีคนมีไฟครับก็คิดนู่นคิดนี่ไปแต่ด้วยความคิดของเราที่มันเป็นยุคใหม่เกินไปเขาอาจจะยังรับไม่ค่อยได้ในเรื่องของการพัฒนาร้านอย่างเช่นถุงจะเปลี่ยนเป็นถ้วยรถเข็นจะเปลี่ยนเป็นรถเขาก็ยังจะมีความคิดของเขาจะทำให้มันยิ่งใหญ่ทำไมโดนปฏิเสธมาเรื่อยๆผมคิดว่ายังไม่เชื่อมั่นในตัวเราที่ว่าจะทำได้ไหม ปรึกษาเพื่อนปรึกษาอะไรเงี้ยเพื่อนบอกว่าพิสูจน์ตัวเองก่อนเริ่มจากศูนย์ก่อนเขาทำยังไงทำอย่างนั้นก่อนแล้วค่อยๆก้าวไปเริ่มจากตื่นเช้ามาก็โม่แป้งอะไรแต่เช้าคั้นน้ำกะทิพอหายไปช่วง10 ปีก็เหมือนกลับมาเริ่มใหม่ยากมากประมาณ2 เดือนคือจะเป็นสูตรอาม่าทำก็คือเป็นสูตรชาววังจะไม่มีผสมอะไรอย่างอื่นจะเป็นแป้งกะทิซึ่งอาม่าก็เคยบอกว่าเมื่อก่อนในวังเขาก็กินกันแบบนี้ไม่มีผสมอะไรเลยถ้าเราตั้งใจแล้วเราทำจริงๆอ่ะมันทำได้ ตลอดในระยะเวลาที่เราทำมาเงี้ยมันก็จะมีข้อโต้เถียงกันตลอดอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีแต่เราก็จะคุยกันตลอดว่าลองให้เฟิร์สทำแบบเต็มที่ดีไหมแล้วป๊ากับม้าก็คอยแบบเป็นโค้ชคอยสอนพลาดก็เตือนจากเมื่อก่อนก็ไม่มีเพจไม่มี LINE MAN เราก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไป ไปอยู่กรุงเทพมานานไปเรียนถึงจุฬาคนแถวบ้านเหมือนตั้งความหวังในตัวเราไปด้วย เสียงรอบข้างคุณเรียนจบสูงทำไมคุณไม่ไปทำงานดีๆผมยืนขายหน้าร้านก็มายืนพูดหน้าร้านทำไมจบถึงจุฬาเลย ลูกเขาแบบจบแค่มหาลัยได้งานทำดีกว่านี้อีกเราไม่ได้ไปโกรธแค้นเขาหรอกเราก็รู้สึกว่าเราก็เสียใจในระดับหนึ่งตัดสินคนในหน้างานแบบนี้ คุณรู้ความคิดผมหรือยังคุณมาดูถูกผมแล้ว ดูถูกเรายังพอว่าแต่มาดูถูกพ่อแม่อย่างเงี้ยก็รอดูดีกว่า รอดูในวันข้างหน้าดีกว่าชีวิตมันจะเป็นยังไง ผมก็ไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงกับเขามาก ทุกอย่างมันพิสูจน์ด้วยการกระทำไม่อายกับการเป็นพ่อค้าพูดเต็มปากเลยว่าไม่อายยืนขายอยู่ทุกวันใครพูดอะไรผมก็ไม่สนใจ เพจนะครับชื่อว่าบัวลอยวัดประตูสารคนสุพรรณกดไลค์ให้แชร์ให้ก็น่าจะเป็นช่วงเทศกาลนะครับคนก็มายืนออกและทางร้านเราทำแบบสดๆไม่ได้ทำแบบเตรียมไว้ทำให้คนอาจจะรอนานนิดนึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆอะไรเงี้ยเข้ามาน่าจะมาจากทางโซเชียลด้วยผลตอบรับมันดีกว่าที่คิดมากคือเห็นคอมเมนต์แล้วแบบชื่นใจเลยครับแล้วทำให้เขาเห็นว่ามันไปได้นะเริ่มมีความเชื่อใจและภูมิใจในตัวเรามากขึ้น บัวลอยร้านเราด้วยความที่เราทำเองทุกขั้นตอนมันก็จะได้ความสดความกลมกล่อมผ่านทุกขั้นตอนมาเลยคงความเป็นยุคโบราณอยู่นุ่มติดลิ้นไม่แข็งว่าเราจะพิถีพิถันในการทำมากละเอียดมากเมนูหลักๆเลยก็จะมีบัวลอยใส่ไข่กับบัวลอยไม่ใส่ไข่ใส่ไข่25 บาทไม่ใส่ไข่20 บาทขายบัวลอยวันละ3ชั่วโมง4ชั่วโมงก็มี600,000นะครับ หลายคนก็อาจจะเจอปัญหาหลายๆอย่างมันอาจจะหนักสำหรับบางคนยังไงก็ต้องสู้อะครับทำคิดอะไรค่อยๆทำเดี๋ยวนี้การศึกษามันเยอะแยะมากวิธีการทำนู่นทำนี่คุณแค่ลองทำดูดีกว่านั่งอยู่ว่างๆร้านบัวลอยไข่หวานวัดประตูสารครับตั้งอยู่หน้าวัดประตูสารเลยมาถึงก็จะเจอเลยทางร้านเปิดตั้งแต่4 โมงจนถึง2 ทุ่มบัวลอยผมหวานมันอร่อยนะครับมาชิมกันนะครับ